สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินวิวภูเขานะคะ เนื้อที่สามไร่ค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ นสสี่จค่ะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ ที่ดินเป็นวิวภูเขาลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ติดเขาด้านทิศเหนือนะคะ ติดถนนสาธารณะ เป็นถนนลูกรังโรยหินคุกตามรูปนะคะ ตามคลิปนะคะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบห้า เมตรค่ะ รังวัดเรียบร้อยแล้ว โฉนดพร้อมโอนค่ะ ห่างจากถนนลาดยางนะคะ เข้ามาประมาณร้อยเมตรค่ะ ที่ดินเป็นลักษณะ เอ่อเป็นเนินนะคะ สโลปนิดๆค่ะ ไม่ใช่ปัญหาในการปลูกสิ่งปลูกสร้างนะคะ ดินเป็นดินแบบนี้นะคะ ใกล้ภูเขา ก็ลักษณะจะเป็นเหมือนลูกรังหน่อยค่ะ ปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ภูเขาอยู่ด้านทิศเหนือค่ะ ทิศตะวันออกอยู่ด้านนี้นะคะ ทิศตะวันออกค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ คนละกึ่งหนึ่ง ที่ดินราคาไร่ละหกแสนห้าค่ะ นี่นะคะ เราอยู่ประมาณกลางแปลงนะคะ อยู่ประมาณกลางแปลงค่ะ ตอนนี้ วิวดีมากค่ะ บรรยากาศแบบเงียบๆนะคะ มีแปลงนี้ได้รัศมีเขานิดนึงค่ะ น่าจะประมาณสักเกือบสามงานนะคะ กำลังเดินขึ้นมาข้างบน สุดแปลงแล้วนะคะ หลักหมุดกรมที่ดินนะคะ จากที่ยืนอยู่นี้นะคะ ตรงขึ้นไปนี่เป็นรัศมีเขา ตรงนี้เป็นเนินนะคะ สูงกว่าด้านล่าง โฉนดพร้อมโอนนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์สี่ ค่ะ วิวประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ